โชว์ skill การทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ป่ะ
ให้ผมทำเหรอ
เออทำซีฟู้ดอ่ะ
ลูกชิ้นตัวนี้กินแล้วเป็นมะเร็งครับ
กินวันนี้
ขี้ทันควัน
เฮ้ย
เส้นสามโพครับ
เต้นสาวบางโพ ถ้าใครทำให้มันล้นก่อนอ่ะคนนั้นหมดแก้วแพ้ถ้าเกิดว่า
ห้ามลด
กราบสวัสดีนะครับเพื่อนพี่น้องทุกคนเลยวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manjernii ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนนี้ยอดที่ร้านผมในเดือนนี้มันดีมากแล้วตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วก็เลยมีแผนว่าจะตามใจน้องๆในร้านแล้วก็ทีมงานนะครับหนึ่งวันตอนนี้ผมถึงร้านแล้วแล้วก็จะเข้าไปชาร์จเลยเอาแบบว่าตุบตับตุบตับโบ๊ะบะเลย <laughs> เลิกงานกันไปเลยอะไรเงี้ยแต่มีข้อแม้ต้องเล่นเกมที่ผมตั้งไว้เรื่องของกติกาเกมเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป เลิกงานครับเลิกงานเลิกงานไม่ต้องทำงานแล้วโยกพี่มีเกมให้เล่น
อะไรอ่ะพี่
วันนี้คือยอดมันดีไงยอดที่ร้านมันดีไงพี่ก็เลยตามใจน้องๆทุกคนเลยแต่ว่าในการตามใจก็มีเกมให้เล่นนะ
ขอดูก่อน
ขอดูก่อนด้วย
โอ้โหแต่ละอัน
แต่ละอันคัดมาแล้ว อ่ะให้ออยให้ออยดูให้ออยดู ออย ไม่ต้องทำงานแล้ววันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
สายหน้านี่คืออะไร
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก็ <laughs> อันนี้คือไม่ทำแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวออกไปซื้อของเลยพี่มีเกมให้เล่นอ่าเป็นเกมจับอันนี้รู้ใช่ไหมความเสี่ยงเป็นไงรู้ใช่ป่ะให้หยิบออกนะมีโอกาสหยิบออกได้แค่คนละสองใบหยกสองใบแล้วก็ออยสองใบอ่ะอ่ะหยกคือแบบว่าเลือกความเสี่ยงออกนะครับดีป่ะแต่ละอัน
โอ้โห อันนี้เอาออกก่อน
อ่ะดูดู
ไม่ไหวจริง
ดูอันที่เอาออกอะไรเนี่ยมองหน้าคนทางขวาแล้วพูดกับเขาแบบฟินแฟแบบ feel แฟน เขารักที่รักนะ ขำขำ เอาได้แค่สองอันนะคิดเยอะคิดยากละคิดยากละอันนี้
พี่ออยแล้วอันที่เหลือที่มันไม่ดีก็คือเอาออกด้วยนะ
เออฝากฝากไว้กับออยแล้วกันออยฝากด้วยนะ
ครับครับได้
หยกฝากด้วยนะ
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้อ่ะ
อ่ะอันนี้เอาออกหอมหน้าผากเพื่อนคนที่คุณคิดว่าสนิทที่สุดสองครั้งทำไม่ได้หมดแก้วอ่าโอเคอันนี้คือเอาออกนะครับของหยกนะออย พี่ให้เลือกความเสี่ยงเอาเอาใบที่จะเล่นในเกมออกไม่อยากทำอะไรสองใบนะมันมีทั้งหมดสิบสองนะครับผมจะเล่นแค่แปดใบให้น้องออกคนละสองใบ อะไรนะ
กลัวฟูแล้วตอนเนี้ย เต้นไม่เป็นด้วยอ่ะ
อ่านี่อันนี้หนึ่งอันเต้นสาวบางโพหนึ่งช็อต <laughs> โอ้เอาทีเด็ดออกหมดเลยอะอะไรวะ
อันนี้เอาไว้ก่อนนะได้ได้
เอาอ่านี่เอาไว้ก่อน <laughs> ขอคิดก่อนนะ
เราคิดก่อน
<laughs> อันนี้คือว่าเล็งๆไว้ก่อนนะครับยังไม่เอาออกนะฮะไปนั่งตักเพื่อนสนิทหนึ่งคนนั่งดื่มบนตักเพื่อนจนกว่าจะครบรอบพี่คัดมาแล้วพวกเนี้ย
โอเค
กรีดทุกอัน
ประมาณนี้แหละ
อ่าโอเค สรุปว่าออยเอาเอาสองใบนี้ออกนะสาวบางโพกับเนี่ยอะไรนั่งตักเพื่อนเนี่ยหลังจากที่คัดความเสี่ยงออกแล้วน้องๆเหลือไว้เล่นกันแค่นี้นะครับมีทั้งหมดแปดใบงานไม่ต้องทำแล้วนะทุกคนคือแบบว่าสวนหุกมากตอนนี้ก็คือสามโมงห้าสิบสี่ไม่เลิกงานนะแต่ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยเดี๋ยวมันจะมืดนะครับไปโอ้ยก Let's go <laughs> นะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นคือต้องซื้ออุปกรณ์ก่อนเพราะว่า โอ้ที่ร้านมีอุปกรณ์ไหม
ที่ร้านแหละอุปกรณ์อะไรไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีสักอย่าง ก็เลยต้องซื้อเตากันก่อนนะอันไหนอะพี่ที่เขาแบบว่าเอาไปย่างอะได้หมดเลย
อันนี้ก็ได้อันนั้นก็ได้ครับ
ยางได้หมดเลยพี่
ย่างได้หมดซื้อเครื่องไปทำน้ำจิ้มก่อนนะครับปูโชว์ skill การทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ป่ะ
ให้ผมทำเหรอ
เออทำซีฟู้ดอะ
ทำไม่เป็น
<laughs> พูดได้เต็มปากเมื่อเราเปลี่ยนร้านขายของเป็นที่ปาร์ตี้ โอ้ซื้อใหม่หมดเลยนะกระทงกระทะไฟ กูก่อไฟเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ออยก่อครับ
มาแล้วครับจบลูกเสือ แต่ก่อก่อไปรอบนึงนะสรุปเป็นไง
ไม่ติดครับ
ไม่ติด <laughs> ไม่ติดนะครับ
ไม่ติดครับ
อ่า
รอบนี้
รอบนี้คือติดปะ
น่าน่าจะน่าจะติด
<laughs>
จะดับไปอีกแล้ว
สูตรหมักหมูอ่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ กินวันนี้
พรุ่งนี้ตายค่ะ
พรุ่งนี้ตาย <laughs> เล่นเล่นสักกูตอบไม่ถูกเลยนึกว่าจะแบบว่าขี้ทันควันอะไรเงี้ย โอ้ครอบครัว ไปหมดละเนื้อเนื้อเนื้อหายหมด ไปไปหมดเลยให้ปอกเปลือกปอกแต่เนื้อออก โอ้ยเฮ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 ้ย อะไรเนี่ยอันนี้ถามจริงเคยย่างลูกชิ้นหรือเปล่าเนี่ย
ลืม
ดูลูกชิ้นก่อนนะทุกคนแล้วดูหน้าคนย่างด้วย
ลืมลืมลืม
โอเคลืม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 เขามีแต่ลิซ่ายืนกินอันนี้คืออะไรครับ
ตัด ลูกชิ้นตัวนี้กินแล้วเป็นมะเร็งครับ
กินวันนี้
ขี้ทันควัน
เฮ้ย กูกินอันนี้เหมือนกูได้ลงนรกอ่ะ ขอชิมนะ <laughs> มะนาวเยอะ
จริงเหรอ
มะนาวหมดถุงเนี่ย ทำขายได้เลยครับเอาจริงแต่ไปขายตรงไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ย่างใครหมัก
แอดมินค่ะ แอดมินหมัก แอดมินเป็นคนหมัก
หมูย่างแอดมินหมักนะครับเดี๋ยวผมลองดู กับน้ำจิ้มอะไรนะถั่วตัดกูนึกว่าเอามาไหว้เจ้าที่
ถั่วตัด
<laughs> เอาไอ้นี่ก็กินไม่หยุดเลย มึงรอกูด้วยดิ อืม ได้อยู่
ได้อยู่ไหมวะ
แต่ว่าได้ครับ <laughs> อร่อยอร่อยครับ
กติกาเมาแล้วหมา มีอยู่ว่าเราจะมีการ์ดปริศนาให้ผู้เล่นทั้งหมด แปด ใบ และวงล้อแรนดอม ในการ์ดนั้นจะมีคำสั่งต่างๆ หลังจากที่เริ่มเปิดการ์ดปริศนา เราต้องหมุนวงล้อแรนดอม สุ่มคนที่โชคดีมาทำตามคำสั่งของการ์ดใบนั้นๆ จากนั้นคนที่โดนก็ต้องเป็นคนเปิดการ์ดใบต่อไป ส่วนวงล้อแรนดอมนั้น ทุกคนจะต้องเลือกสีเป็นของตัวเอง ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย
ผมเป็นคนจับคนแรกเลยเริ่มจับแล้ว จับไปแล้วผมไม่บอกใครนะ เดี๋ยวเรียกก่อนเรียกก่อนแป๊บนึงมันมีวงล้อนะทุกคน เอ้ยโอ้ย พี่ยินดีกับน้องด้วยน้องรักเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟัง คุณสามารถออกคำสั่งให้ผู้เล่นสีชมพู ทำอะไรก็ได้เช่นบอกชื่อคนที่ชอบ หรือสั่งให้เต้นรูปผนังเป็นต้นนะครับหากน้องภูไม่ทำพี่ออยจะสั่งอะไรก็ได้ครับเอาอยากให้น้องภูทำอะไรเชิญเลยครับ
เต้นสาวบางโพครับ
เต้นสาวบางโพไอโอมึงก็เอาละ
<laughs> มาดิ
อย่าให้เสีย เอา one two three four เฮ้ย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 เดี๋ยวสาวบางโพมึงไม่รูดเลยเหรอ
เอามา
เอาเฮ้ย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 เอวดีเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สโลว์จัง เกมนี้ถือว่าพอใจไหมครับ
ผ่าน
ผ่านนะโอเคผ่านมานั่งต่อไปตาใครเฮ้ยตาภูดิตาภูภูเองต้องจับไพ่แล้ว
ไม่ผ่านนี่ เอ๊ะ เอามา
อ้าวอย่าให้ใครเห็นนะจับไม่ไม่จับแค่ใบบนดิ
อ่า
ต้องพี่ออย
หืม
ไม่ภูเป็นคนโดดใบเดียว
อ่า
อย่าให้ใครเห็นดิ เออมึงเก็บไว้ในใจก่อน กดตรงนี้
กดก่อนกด
อ่าโอเค เอ้าเฮียกูนี่หว่า เอ้ามึงอยากให้พี่ทำอะไรวะผมอ่านให้ฟังนะ ก็คือจ้องหน้ากับคนทางซ้ายนะครับของผมนะฮะแล้วก็ทำหน้าให้ตลกที่สุดนะถ้าเกิดว่าใครขำคนนั้นแพ้ สองสามเริ่ม ถือว่าเกมนี้นะครับกูแพ้นะครับ กิน อ่าโอเค มาทุกคนคราวนี้ตาผม พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
โอ้ยพร้อมเสมอ
โอ้บอกเลยว่าช็อตเนี้ยมาไม่ต้องรอ ใครเล่นไปเลย
เอา
<laughs> ยินดีด้วยออยออยจะเหมาสองเกมก็ไม่ได้นะ ดื่มน้ำปริศนาหนึ่งช็อตแล้วทำหน้านิ่งห้ามแสดงอาการทำไม่ได้คุณก็ดื่มไปนะน้อง <laughs> เอาปิดตา
เอาต้องปิดตาด้วย
ปิดตาด้วยครับต้องปิดตาด้วยนะเอาเงยหน้า
อ่ะ อ่ะ
เอา ออยทีเดียวให้มันจบจบไป
ห้ามเขาห้ามแสดงสีหน้าด้วยนะ
ห้ามแสดงสีหน้านะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพี่จะเปิดตา หนึ่งสองสาม ห้ามแสดงสีหน้านะเอาให้นิ่งที่สุด อร่อยไหม
อร่อยพี่อร่อยอืม
เอออย่างเงี้ยแปลว่าผ่านตาใครตาออย
ครับผม
อ่ะจับเลยไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับ
เอา ปิดขางแวว
<laughs> หยกยังไม่โดนเลยนี่หว่า
ยังยังยัง
ผมกดเลยนะ
กดเลย
เกินไป
ให้คุณเล่นเกมด้วยการสลับกันใส่น้ำเปล่ากับผู้เล่นสีชมพูลงไปในแก้วแก้วนี้นะ ถ้าใครทำให้มันล้นก่อนอ่ะคนนั้นหมดแก้วแพ้ เริ่มเนาะออยกันเลย นี่นะถ้าล้นแก้วเมื่อไหร่แพ้นะ
โอ้
โอ้ ถ้าเกิดว่า
ห้ามล้นนะวะ
มันไม่ล้น
เอางี้ ถือว่าเกมนี้ฟาวผมปรับแพ้เลยไอ้บู มึงกินเลยเออ ยินดีด้วยนะครับกับ ตอนนี้เองจับ เองจับแล้ว เหลือแค่สี่ใบ อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านเอานี้ก่อนกดกดกดนี้ก่อน อ่าโอเค
โอ้โห
ตัวเองนี่
เฮียโดนกูเฉยเลยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกอ่านชัดๆดิ
ยอมให้ผู้ที่เล่นสีฟ้า
กูโดนอีกแล้ว อะไรวะ
เอาถ่านเขียนหน้าจนพอใจ ยอมไม่ได้ดื่ม
การเขียนหน้าจนพอใจ
ภูภู มึงอะโดนไม่ใช่กู
โด น
โดนพี่แล้วภูพร้อมไหมพร้อมไหม
ไปดิ
โอเค ไม่รอช้าเลยกู
จนกว่าจะพอใจนะ
จนกว่าจะพอใจ
ใช่
นี่หันหน้าใส่กล้อง
อืม
ล้างหน้าทันทีมั้ง
เฮ้ย
อ่ะตอนนี้ของพี่จับใช่ป่ะ
ใช่
ไอจะนอนอย่างเดียวเลย เดี๋ยว ไอ้ภู ไม่สนใจละกูจับเลยแล้ว
เอายังไม่โดนเลย
อ้าว หลงรักกูอีกแล้ว อ่าหนังหยก ฟังดีๆนะ ให้คุณจ้องตากับผู้เล่นสีม่วง สลับกันถามคำถาม โดยห้ามตอบกลับห้ามหลับตาห้ามหัวเราะ
ห้ามตอบ
ห้ามตอบกลับด้วยพี่ถามอะไรไปห้ามตอบถ้าตอบกลับหรือหัวเราะหรือมีอาการนะ หรือหลบตาหนึ่งแก้วเต็ม อ่ะเริ่ม ยกแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้นะครับถามใคร เขาไอ้คุณ คุณแพ้คำถามแรกคุณก็แพ้แล้วอ่ะพี่ชนหน่อยนึงอ่าโอเคนิดเดียว
เฮ้ยโดนดิ ขำผมเฉยเลย ผมไม่รู้ว่าขำหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องมาจับหัวนมกู
ไง รู้แล้วแม่งรู้ละรู้ละ
ตอนนี้ตาพี่หยกจับรอพี่หยกจับ
หมดแล้วนะ
อ่าโอเค ขอไม่ให้แค่ไอ้ภูพอแล้วภูอะ
รู้เลย
เอามันออกไปจากชีวิตกูได้ไหม
โอ้
โอ้มันมีมันมีเกมว่ะ
ใช่เขาบอกว่าให้ มองหน้าคนทางขวาแล้วก็พูดกับเขาแบบ feel แฟนว่าเขารักที่รักนะที่รักรักเขาไหมและกอดอีกหนึ่งที
แล้วมึงต้องบอกมึงไม่ต้องรอไอ้เกมเนี้ยมึงไม่ต้องรอมันเล่นกับกูมานานแล้ว เดี๋ยว กูกูเกมเนี้ยมันให้มึงอะบอกรักกับกู แบบ feel แฟนเลยอะถ้ามีแฟนทำไงอะ เหมือนกูบังคับให้แม่งมารักกูอะ
บอกละก่อน
โอ้
แล้วก่อน
ไม่ต้องบอกแล้วหรอกแค่นี้กูก็รู้แล้ว เฮ้ยอย่าพูด เดี๋ยวเฮ้ย
เอาจริงนะ
ใบใบสุดท้ายใบสุดท้ายนี่ใบสุดท้ายอีกได้จับเอาไปเลยใบนี้
เอาเกมจะไปแล้ว
ภาษาอะไรวะ เอาเดี๋ยวผมเป็นคนอ่านเองไอพี่กดให้ด้วย อ่าออยออยออยเลย
เฮ้ย
อันนี้ตาออยนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ ชวนเพื่อนสนิทหนึ่งคนของคุณออกมาพูดความลับที่คุณอยากรู้ที่คุณคิดว่ารู้กันแค่สองคน เอาเป็นความลับนะซักไซให้เต็มที่แล้วคุณจะรู้ความจริงแต่ถ้าเขาตอบไม่ได้ให้เขาดื่มไปเลยอยากรู้ความลับใคร
โอ้โหไปไหน เฮ้ยปวดเยี่ยว
มึงจะไปไหน รู้เลยว่ามันเลือกใคร มันเลือกกูเพราะถ้าเลือกกูมันคงตอบมึงไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
เย้ใช่
เอาเลือกใครหยกหรือพี่
ใครอ่ะ
อ่าเลือกพี่
แมน
อยากรู้อะไร
จะรู้
ความลับพี่อะ
พี่อ่ะเสียความบริสุทธิ์อ่ะอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวกูอยากรู้มากเลยว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมึงรู้กับกูแค่สองคนเหรอวะ
ใช่
อ่ะ พี่ยอมตอบ
ครับ
พี่ไม่กิน เฮ้ยไม่เอาขอกินได้ปะ เออขอกินเถอะตอบไม่ได้จริงว่ะ
ไหน
เชื่อป่ะกินหากว่า
ไม่
อืม
เอ
โอเคถือว่ายอมได้นะ
ครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เล่นจนการ์ดทั้งหมดแปดใบเนี่ยจบลงไปแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าเมาก็หมามันมีอยู่จริง นี่คนนี้เลยเมาก็หมา โอเคฝากไว้ ก็วันนี้นะครับพวกผมเนี่ยต้องขอตัวไปก่อนนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มครึ่ง แล้วเจอกันใหม่ ไปก่อนบ๊ายบาย